นี่คือเจาะจง เจาะรู มีการสามารถดักฟังได้แล้วหนูอันไม่รู้ว่านี่คือกล้องหรือเปล่า แต่เท่าที่หาข้อมูลมามันคือกล้องด้วย มีอะแดปเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าคือสายอะไร จนหนูลองโยงมาแล้วมันก็เจออันนี้ ซึ่งหนูไม่ได้สังเกตเลยว่ามีอะไรแบบนี้ เพราะอันนี้จริงกล่องนี้คือกล่องเปล่า ไม่ได้ใส่อะไรแล้วนี่คือเจาะจง เจาะรูชัดเจน ส่วนอันนี้หนูไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง แต่แน่นอนว่ามีเสียงดักฟัง มีการสามารถดักฟังได้ แล้วหนูอันไม่รู้ว่านี่คือกล้องหรือเปล่า แต่เท่าที่หาข้อมูลมามันคือกล้องด้วย แล้วคือเชื่อมกับ power bank ไว้เพื่อที่ให้มีไฟตลอด แต่ในตอนนี้ power bank แบตหมดไปแล้ว แล้วมันถูกวางไว้อย่างนี้
ช่วงที่จบความสัมพันธ์น่ะ ก็คือเขายังเข้ามาเก็บของมาเคลียร์ของออกอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ เดือนหนึ่งก็คือเก็บของได้หมดเลย
ก็ตอนที่ไปสารภาพกับต่อหน้าเจ้าหน้าที่เขา เจอจริงๆคือเจอวันที่ 18
18เนี้ยเหรอคะ
9ก็คืออาจจะเป็นหลักฐานนะคะ
แล้วที่เจอเนี่ยเจอกี่ตัวเหรอคะพี่
2ตัวค่ะ จะมีก็คือเป็นแบบกล้องวงจรปิดติดตามบ้านเลย ที่มันแบบหันองศากล้องได้
เราตายไม่ดี
กะว่าให้มันกล้องมันสามาที่เตียงนอนของเราอะไรเงี้ย
อืม
วางพวกแบบตู้เย็นอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีกล้องด้วยอะค่ะ
หนูไม่เคยเห็นกล้องเลย
คืออันนี้เหมือนช่วงหนึ่งถ้าจำไม่มันมีแบบกล้องแบบนี้อยู่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
เราก็เลยเห็น
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ